สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา และก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ทักทายทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปดูไลฟ์สด แล้วก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันไลฟ์สดยังไม่มีเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะก็ทำคลิปก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงตานะคะ ในวันงานนั่นแหละค่ะที่ตาออกมาระบายนะคะ ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเองเนาะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าก็คงจะได้รับรู้ข่าวสารนี้แล้วเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาพูดในคำพูดของตานะคะ มายเลิฟ เจ เจ จะไม่เอามาเปิดนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงอยู่ในนั้นเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะคะ มายเลิฟ เจ ก็จะพูดถึงคำพูดของตานี่แหละเนาะก็คือในคำพูดของตานะมีการตัดพ้อน้อยใจบางสิ่งบางอย่างในคำพูดของตาที่พูดเกี่ยวกับลุงกับป้านะคะ แล้วก็โยงไปถึงผู้สูญเสียเนาะ ก็คือ ต่อให้ตาบอกว่ารักลุงรักป้าเหมือนเดิมยังไง เพราะลุงป้าไม่ได้ทำผิด ยืนยันเสมอมาว่าลุงป้าไม่ได้เป็นคนทำน้องนะคะ คนในครอบครัวไม่ได้เป็นคนทำน้อง นั่นคือคำยืนยันของตา ที่ออกมาพูดทุกครั้งที่ตาพูดนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้เราก็เชื่อเพราะว่าเราติดตามข่าวมา มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในข่าวตั้งแต่ ช่วงเกิดเหตุใช่ไหมคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ลุงป้าไทม์ไลน์ของพ่อแม่ หรือไทม์ไลน์ของคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ คำพูดของตามันมีจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ตาพูดต่อให้ตาบอกรักลุงรักป้า แต่คำพูดของตา มันก็ยังมีคำพูดที่ ต่อว่าไปในตัวนะคะ โดยการบอกว่า ลุงป้าน่ะ คือเขาพูดถึงลุงโดยตรงนะคะ คือเขาไม่ได้เกี่ยวกับป้าหรอก แต่เขาพูดถึงลุงโดยตรงในในคลิปนี้เนาะก็บอกว่า ลุงจะมาบอกได้ไงว่า ลุงมีทุกวันนี้มีด้วยตัวเอง รวยมาทุกวันนี้ค้าขายของได้ทุกวันนี้ ได้เพราะตัวเอง ที่ลุงได้ทุกวันนี้ร่ำรวยทุกวันนี้มาจากการจากไปของน้อง นี่คือคำพูดของตาในคลิปนั้นนะคะ ก็คือ ทำไมต้องบอกว่ารวยด้วยตัวเองทำไมต้องบอกว่ามีด้วยตัวเอง เพราะสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้คือจากการตายของน้อง แทนที่สิ่งนั้นที่ลุงมีสิ่งนั้นที่ลุงได้ควรจะเป็นของผู้สูญเสีย ไม่ควรจะเป็นของลุงป้า ควรจะเป็นของผู้สูญเสียด้วยซ้ำ เอฟ ซี ที่มาติดตามลุงป้า ควรจะเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามผู้สูญเสียมากกว่า นี่คือคำพูดของตาที่พูดออกมาในคลิป แล้วนะคะ บอกว่า คำพูดของลุงน่ะ ที่พูดออกไปน่ะ มัน มันทำให้เขาน้อยใจว่างั้นเถอะว่า แทนที่จะบอกว่าตัวเองได้จากการตายของ ของหลานเขาน่ะ ตา ถ้าตาดูติดตามข่าวโดยไม่มีจิตใจลำเอียงโดยไม่มีจิตใจอคติ คนที่อยู่กับลุงก็คือลูกสาวของตาอีกคนหนึ่ง ที่เขามีได้ทุกวันนี้เพราะเขาค้าขาย เพราะเขาค้าขายจริงอยู่วันแรกที่เขาจากไปเนี่ยน้องจากไปเนี่ย ลุงเขาได้เพราะคำสงสัยของผู้เป็น สูญเสียนี่แหละคือลูกสาวของตาอีกคนที่พูดคำคำเดียวที่ตาพูดนั่นแหละ เพราะคำว่าสงสัยนี่แหละมันจึงเป็นการคำว่าสงสัยเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะตา มันเป็นคำที่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นเขาต่างหากล่ะมันจึงเทใจมาฝั่งลุงเนี่ย ไม่ใช่คำที่บอกว่าเพราะคำว่าสงสัยสงสัยลุง ตาไปดูดีๆนะคำพูดของลูกสาวตาน่ะ ดูเขาสิดูเราสิตาหันไปมองด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นคำแค่ว่าคำสงสัยที่เอ่ยปากสงสัย เลยมี เอฟ ซี ไปหาลุงป้าตาต้องไปย้อนดูคลิปของลูกของ ลูกสาวของตาอีกคนให้ดีว่าเขาพูดอะไรบ้าง เอฟ ซี เขาถึงเทใจมาฝั่งนี้เยอะไง แล้วที่ลุงมีทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่เพราะ น้องเสียฝ่ายเดียว มันเป็นความขยันของลุงกับป้าด้วยตาย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าลุงป้าเขาขยันมาขนาดไหนน่ะเขารับจ้างทุกอย่างในวันที่เขายังไม่มีอะไร แล้วเมื่อเขามีโอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสให้ถ้าเขาไม่คว้าไว้น่ะมันจะมีวันนี้ไหมล่ะ ถ้าเขานั่งเฉยๆไม่ทำอะไรมันจะมีวันนี้ไหม ตาหันไปฟังหันไปดูหันไป เออดูดีๆแล้วกันว่าสิ่งที่ตาพูดน่ะสิ่งที่ตาคิดน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป ถ้าลุงป้าเขาไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสมาให้น่ะ มันคงไม่มีวันนี้ ถ้าเขาไม่ขยันค้าขายไม่ขยันต่อยอดที่ผู้ใหญ่สนับสนุนเขาน่ะมันก็ไม่มีวันนี้นั่งอยู่เฉยๆมันจะมีไหมตา ต่อให้ วันที่น้องจากไปน่ะ เอฟ ซี มาช่วยเหลือมากมายเนี่ย แต่ถ้าเขาไม่ต่อยอดไปทำธุรกิจของเขาน่ะ มันจะมีวันนี้ถึงเขาไหมล่ะ มันจะมีวันนี้ถึงเขาไหมตาต้องไปนั่งคิดนะไม่ใช่จะบอกว่าเขามีวันนี้เพราะหลานแทนที่วันนี้ที่เขามีมันจะเป็นโอกาสของลูกสาวของตาที่สูญเสียน่ะ ถ้า ลูกสาวตาที่สูญเสียวันนั้นน่ะ ไม่เอ่ยปากคำบอกว่าดูเขาสิดูเราสิมันคงไม่มีวันนี้หรอกตา ถ้าวันนั้นลูกสาวตาเปิดโอกาสที่จะให้ คนหลายๆคนเดินเข้าหาตัวเอง เพราะคำว่าตัวเองสูญเสีย เปิดใจกว้างให้ทุกคนเข้าถึง มันคงไม่เป็นอย่างนี้ ตาลองไปย้อนดูนะ ลูกสาวตาอีกคนกีดกั้นทุกคนที่จะเดินเข้าหา ปัดทุกคนออกทิ้งที่จะเดินเข้าหา พูดแต่ว่านี่แม่พูดนี่แม่เสียลูก นี่แม่เสียลูก เขารู้แล้วว่าเสียลูกน่ะ ใครเขาก็สงสาร แต่คำพูดของลูกสาวตาน่ะ มันไม่ทำให้คนอื่นเขาสงสาร มันทำให้คนอื่นเขาดูว่าลูกสาวตาน่ะ มีแต่คำว่าอิจฉาริษยา มีแต่คำว่าดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามคนอื่นที่ด้อยกว่าตัวเอง เขาจึงหันมาฝั่งนี้ไง ตาก็ลองไปดูพฤติกรรมของลูกๆตา เชื่อว่าตารู้ทุกคนพฤติกรรมลูกของตาเป็นยังไงนะคะ เพราะตาเลี้ยงมา ตาย่อมรู้ว่าลูกแต่ละคนของตาเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าจะลูกคนนี้ฉันเสียทุกอย่างมันต้องมาเป็นของลูกคนนี้ มันก็เหมือนกับความคิดของลูกสาวคุณไง มันได้ไปเยอะแล้ว พอได้แล้ว ได้ไปเยอะแล้ว ก็เพราะคำพูดเหมือนความคิดตาตอนนี้ไง เห็นเขาได้เยอะ แทนที่เขาจะได้ แล้วยินดีไปกับเขา เพราะนั่นก็คือสามีของลูกสาวอีกคนหนึ่ง แต่ตายังมาบอกว่า สิ่งที่เขาได้น่ะ แทนที่จะเป็นของลูกสาวคนนี้ กลับไม่ใช่ เอฟ ซี ที่สงสารทางโน้น แทนที่จะเป็น เอฟ ซี ที่สงสารฝั่งผู้เป็นแม่ แต่ทำไมลุงป้าได้ ก็เพราะความคิดของตาก็แบบเดียวกันกับลูกสาวไงล่ะ เห็นคนอื่นเขาได้ แล้วทำไมคิดแต่ว่าทำไมฉันไม่ได้เหมือนเขา ทำไมฉันไม่ได้เหมือนเขา ก็คิดอยู่อย่างนั้นแหละ มันจึงมีคำพูดหลายๆหลายๆอย่างออกมา หน้าสื่อหน้าจอ จนเขามองเห็นนั่นไง ว่าสิ่งที่คิดได้ก็คือ คิดแต่ว่าคนอื่นมีกว่าตัวเอง รวยกว่าตัวเองไม่ได้ไง เขาจึงออกมาพูดออกมาฟัง แล้ววันนี้น่ะ ลูกสาวของตาอีกคนก็ออกมาพูดเนี่ย คนที่ด่าตาคนที่ว่าให้ตานะคะ ด่าตาเสียเสียหายที่ตาออกมาพรรณนาน่ะ ตอนนั้นน่ะ ผู้เป็นลูกสาวคนที่ตาห่วงรักห่วงนาดูนั่นแหละ ยังสนับสนุนว่าเออด่ามันมั่งเห็นไหม ไปฟังคลิปของลูกสาวด้วยนะ ถ้าตาไม่ได้ยินกับหูว่าลูกสาวคนนั้นว่าให้ตายังไง ลูกสาวอีกคนเขาได้ยินกับหูน่ะ ว่าลูกคนนั้นของตาน่ะ ยังบอกว่าด่าไปเลยด่าตาน่ะ ออกมาด่ามั่งเห็นไหมนะคะ นั่นคำพูดของลูกสาวที่ตาบอกว่าเขาคือผู้สูญเสียนั่นแหละ ทั้งๆที่ตาออกมาพรรณนา คนโน้นก็ด่าตา คนนี้ก็ด่าตา คนที่เคยเป็น เดีกับตาพูดดีกับตาก็หันมาด่าตา ก็เพราะคำพูดคำจาและความคิดของตามันเหมือนกับลูกสาวอีกคนนั่นไงเขาจึงออกมาพูด อันนี้ ไม่ได้ว่า มาด่าแต่ออกมาพูดในสิ่งที่ตาพรรณนาตัวเองนั่นแหละ รู้รู้อยู่เต็มอก ในวันที่เกิดเรื่องว่าลุงป้าไม่ได้เป็นคนทำแต่ทำไมไม่ห้ามลูกสาวของตัวเองอีกคนว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเราทำงานอยู่ด้วยกันอย่าไปสงสัยกันเมื่อหาหลักฐานคนทำร้ายน้องไม่ได้ก็อย่าโยนขี้ให้คนในครอบครัวเพราะคนในครอบครัวไม่ได้ทำอะไรผิดตาไม่พูดตั้งแต่วันนั้นไงวันนี้มันจึงเดินมาถึงจุดนี้ไงและคำสาบานของลุงกับป้าน่ะ มันก็ส่งผลไงเพราะคนในครอบครัวไง คนในครอบครัวแตกแยกกันก็เพราะคำสาบานนั่นแหละนะคะ คำสาบานที่เกิดขึ้นตายังออกมา ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นไงเพราะตาก็อยู่ในส่วนนั้นที่ประชุมกันหรือเปล่า ว่าจะสงสัยลุงโดยที่ตัวเองไม่มีการห้ามว่าอย่าสงสัยกัน นี่แหละค่ะคือผลกรรมที่การกระทำของแต่ละบุคคลออกมา คลิปนี้พูดประมาณนี้ค่ะสำหรับในคลิปของตาที่ตาออกมาพรรณนา ด้วยความน้อยอกน้อยใจหรือ ด้วยความที่ พอ ของมึนเมามันเข้าไปเยอะมันก็ ระงับอารมณ์ไม่อยู่ก็ระบายสิ่งที่อยู่ในใจนะออกมาค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะมาดิพิษของคุณรัชนีลูทิเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดแล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า เอฟ ซี สายลุงป้าทุกคนที่ค้าขายทางออนไลน์กันนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ไม่มีนะคะช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงกันและกันนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ให้กำลังใจทุกคนนะคะไม่ว่าใคร ที่ทำ YouTube นะคะ เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ วันนี้วันลอยกระทงทุกคนก็มีความสุขเนาะก็ขอให้ ลอยทุกข์ลอยโศกนะคะลอยโรคภัยไข้เจ็บไปให้ไกลๆนะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนคนในครอบครัวทุกคนก็ขอให้รักสามัคคีมีความรักนะคะมีความสุขด้วยกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ